สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนชาว Autodeft ทุกคนนะฮะวันนี้อยู่กับผมเมอร์เช่นเคยครับวันนี้ผมจะได้มารีวิวรถรุ่นใหม่คันนี้นะครับนี่คือ Nissan Navara ใหม่ครับตัวนี้เนี่ยจะกลายมาเป็น Model Year สองพันยี่สิบสี่ครับรายละเอียดของตัวรถที่มีการเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันทีละอย่างเลยครับ ก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับว่ารถกระบะในปีนี้ครับที่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่เป็น Model Year สองพันยี่สิบสี่ นะฮะมันจะถูกเปลี่ยนตัวเครื่องยนต์นะครับอย่าเรียกว่าเปลี่ยนนะถูกปรับปรุงนะฮะตัวเครื่องยนต์นะฮะให้กลายเป็นมาตรฐาน Euro ห้า ทั้งหมดครับอันนี้ก็เช่นกันครับนี่คือยังใช้เครื่องยนต์เดิมนะฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตร สี่ สูบเทอร์โบนะฮะที่จะให้กำลังได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรในส่วนของแรงบิดนะฮะขับเคลื่อนด้วยเกียร์อัตโนมัติเจ็ด speed เหมือนเดิมทุกประการครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเพื่อให้มันเป็น Euro ห้า ได้นั่นก็คือตัวกรอง ดี พี เอฟ นั่นเองครับรอบนี้เขาใส่มาก็เลยปรับเปลี่ยนขึ้นมาเพื่อมันเป็น Model Year สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองฮะ ภาพลักษณ์ภายนอกทุกอย่างเหมือนเดิมทุกประการครับนี่คือรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ ที่เรามารีวิวกันรอบนี้นี่คือรุ่นรุ่นท็อปสูงสุดแล้วฮะที่มีออปชั่นเต็มมากที่สุดของ Nissan Navara แล้วครับข้างนอกเหมือนเดิมทุกอย่างครับสิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างเดียวก็คือตัวที่เป็น shark fin หรือว่าเสาอากาศแบบครีบฉลามนั่นเองครับที่เขาเพิ่มขึ้นมาให้ฮะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปมากที่สุดในรอบนี้นะครับของตัว Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับลองย้ำนะครับว่าเป็น Pro โฟร์ เอ็กซ์ ครับ นั่นก็คือส่วนของแดชบอร์ดตัวนี้นั่นเองครับถ้าคุณหลับตาขึ้นมานั่งบนรถแล้วมาลืมตาในรถเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันแดชบอร์ดของ Nissan Terra นี่นะยกมาเนี้ยทั้งชุดเลยนะฮะเรียกว่าดีไซน์เนี่ยเหมือนคล้ายกันเกือบทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าจอนะฮะที่เห็นจะชัดเจนเนี่ยจากเดิมนะครับของเดิมเนี่ยจะเป็น แปด นิ้วนะเล็กกว่านี้หน่อยนึงแล้วก็จะตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มเป็น เก้า นิ้วครับมีส่วนของ soft touch นะฮะในส่วนของตรงนี้นะครับที่แบบ มีการเล่นเส้นสายสีแดงแบบนี้ด้วยเพิ่มความสดใสสวยงามเข้าไปนะฮะแดชบอร์ดตรงนี้อาจจะเป็น hard touch ครับแต่สัมผัสก็ดีตัวแอร์นะครับเป็นแบบแยกโซนซ้ายขวามีระบบ auto ให้ฮะนี่คือความสวยงามครับของตัวแดชบอร์ดตัวนี้นะฮะบน Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ ครับคอนโซลยกมาทั้งเซ็ตก็จริงครับแต่ตรงกลางนี้ยังเป็นของ Navara เหมือนเดิมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตัวของเบรกมือครับเขา ยังใช้เป็นแบบดึงแบบนี้อยู่นะฮะ จะแตกต่างกับของตัวที่เป็น Terra นะครับ Terra เขาเป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วฮะ ของใหม่ที่เพิ่มมาหมดแล้วนะฮะ มีเท่านี้จริงๆครับ แต่ว่าของเก่าของเดิมที่เขามีอยู่ ก็ยังดีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบด้านหน้าเนี่ยที่มีกระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำนะฮะ ในรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ มีไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ทั้งเซตนะฮะ ตัวนี้เป็นแบบ Quad แอล อี ดี แบบนี้เลย แล้วก็มีไฟที่เป็น Daytime Running Light แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ด้วยเช่นกันครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกครับที่เป็นตัวเพิ่มพลังแสงนะครับในการส่องสว่างให้อีกหนึ่งชุดด้วยครับ แล้วก็ชุดแต่งนะครับที่เป็นสีดำขลิบด้วยสีส้มแบบนี้สวยงามอยู่แล้วจะเปลี่ยนไปทำไมล่ะครับ ล้อเขาก็ดีอยู่แล้วนะครับ แม็กซ์ลายเดิมครับ มีตา Nissan สีแดง ยางโยโกฮาม่า Geolandar All Terrain ของดีแบบนี้นะครับ ล้อแม็กซ์ สิบเจ็ด นิ้ว ยาง สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ครับ ดีแบบนี้แล้วจะเปลี่ยนไปทำไม ดิสเบรกก็ยังเหมือนเดิมฮะ ยางหลังก็เท่ากันครับ ขนาดเดียวกันยางเหมือนกัน ก็คือตัวโยโกฮาม่า Geolandar All Terrain ครับ แต่ข้างหลังก็ยังเป็นดรัมเบรกเหมือนเดิมครับ จะเปลี่ยนทำไมล่ะก็ดีอยู่แล้วเนาะ Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ แต่งข้างๆแบบสีดำฉ่ำๆไปเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อนะฮะที่มีความหนาอย่างนี้นะฮะ มีสีส้มตัดเข้าไปแบบนี้นะครับ กระจกมองข้างสีดำครับ มีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ติดอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีกล้องตรงนี้ด้วยสำหรับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตัดขอบด้านล่างนะฮะด้วยบันไดสีดำนี้ครับรวมทั้งตัวมือจับที่เป็นแบบ keyless entry มีกุญแจกดปุ่มเปิดประตูรถได้ครับ ตัดขอบหน้าต่างสีดำแบบนี้ครับราวหลังคาสีดำแบบนี้ฮะไล่มาด้านหลังมีซุ้มล้อด้านหลังเสริมสีดำเข้าไปอีกอันนึงฮะพร้อมกับฝาตัวที่เป็นเติมน้ำมันอยู่ตรงนี้นะฮะมีสีส้มติดอยู่ตรงนี้หน่อยนึงเหมือนเดิมทุกอย่างครับ เพราะมันดีอยู่แล้วฮะ แต่ของมันดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องข้างหลังนี่ครับสำหรับตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ ตาแบบ Nissan แบบใหม่ครับ มีคลิปสีส้มเข้าไปในตัวอักษรนะฮะ มีการปั๊มตา Navara อยู่ตรงนี้ที่ฝาประตูท้ายครับ ตัวเปิดฝาท้ายเนี่ยสามารถล็อกได้ครับ บันไดตัวนี้ครับเป็นบันไดสีดำตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถนะฮะ มีเซ็นเซอร์เยอะให้ฉ่ำๆสี่ตำแหน่งตรงนี้เลยนะฮะ และฝาท้ายครับ มีระบบยกแบบง่ายๆแบบนี้เลยช่วยผ่อนแรงได้ด้วยครับ เบาะก็ลายเดิมครับหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์นะครับ มีลายแบบนี้เลยฮะ จับไปแล้วก็สัมผัสดีใช้ได้เลย มีปักคำว่า Pro โฟร์ เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะฮะ ถ้าเป็นรุ่น Pro ทู เอ็กซ์ เขาก็จะปักเป็น Pro ทู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่สัมผัสนะครับที่เป็น Soft Touch มากขึ้นนะฮะ ตรงนี้ฮะที่สัมผัสมันดีๆมากขึ้น คือคือสัมผัสแล้วไม่ได้ดูเป็นพลาสติกมากๆ เบาะเนี่ยปรับแบบไฟฟ้าฮะ แต่เฉพาะข้างนี้นะฮะ เพราะว่าข้างนู้นเนี่ยเขาเป็นแบบปรับมือครับ และวัสดุเบาะตัวนี้นะฮะเป็นโคเล่โมดูเล่ฮะเป็นวัสดุที่ไม่อมความร้อนฮะถ้าคุณจอดรถตากแดดเอาไว้ขึ้นมาปั๊บคุณนั่งได้เลยตูดไม่พองฮะ ของดีที่ยังใส่มาเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือตัวช่อง ยู เอส บี นะครับมีให้ทั้งแบบ Type C แล้วก็ Type A นะครับแล้วก็ตัวที่เป็นปุ่มนะฮะที่เลือกการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนสองล้อนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ High ฮะแล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Low เราก็เปลี่ยนได้จากตรงนี้ครับนี่คือระบบ Shift on the Fly ครับไม่ต้องจอดรถครับยกเว้นคุณจะเปลี่ยนเป็น โฟร์ Low ครับคุณต้องจอดรถนิดนึงฮะและที่สำคัญครับยังมีตัวที่เป็น Wireless Charge ใส่มาให้เหมือนเดิมครับ นี่ครับสิ่งที่เพิ่มมาอีกปุ่มนะฮะเห็นตรงกลางไหมครับนี่คือปุ่มที่เป็นตัวทำความสะอาดกรอง ดี พี เอฟ นะฮะเป็นสิ่งที่เพิ่มมาใน Navara ทุกรุ่นนะฮะใน Model Year สองพันยี่สิบสี่ ครับส่วนที่เหลือครับพวกตัว Diff Lock หรือว่าตัว Hill Descent Control ก็ยังมีให้เหมือนเดิมฮะ พวงมาลัยทรงเดิมนะฮะเป็นทรงกลมๆแบบนี้นะครับมีปุ่มที่เป็น Multi Function สำหรับควบคุมหน้าจอนะครับสองทั้งสองอันแล้วก็ตัวนี้จะเป็นควบคุมระบบ Cruise Control นะฮะตัวนี้จะไม่มี Adaptive Cruise Control นะจะมีเฉพาะ Cruise Control เท่านั้นนะฮะตัวพวงมาลัยครับก็ยังเป็นการปรับขึ้นลงได้เท่านั้นเหมือนเดิมครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมครับของดีอยู่แล้วจะเปลี่ยนทำไมล่ะฮะ เรามาเล่นหน้าจอใหม่เก้านิ้วนี่นะครับเราขออนุญาตเปิดนะฮะ นี่ครับ นี่คือการยกหน้าจอนะฮะออกมาจากตัว Nissan Terra เลยนะครับนี่คือหน้าจอเดียวกันเลยตัวนี้รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ด้วยนะฮะแต่ว่าตัว Android Auto เนี่ยยังไม่รองรับแบบไร้สายนะก็ใช้ไปก่อนครับมีแผนที่ให้ใช้งานได้ด้วยเหมือนกันนะครับมีแบบนี้เลยนะฮะจะตั้งค่าระบบเสียงฮะการเชื่อมต่อนู่นนี่นั่นอะไรได้เยอะแยะมากมายนะฮะ นี่แบบนี้เลยนะฮะ ก็สามารถเลือกได้ก็คือคุณเคยใช้งานตัวที่เป็น Nissan Terra แบบไหนฮะ Navara เขาก็มีให้แล้วนะครับในรอบนี้ครับแล้วก็ชุดเครื่องเสียงนะครับทั้งหมดเนี่ยในห้องโดยสารนะฮะที่เป็นรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะฮะจะถูกยกมาจาก Nissan Terra ด้วยเช่นกันก็คือกระหึ่มไม่แพ้กันแน่นอนครับนี่ตัวนี้นะฮะหน้าจอจากแปดนิ้วฮะขยับเป็นเก้านิ้วฮะ นี่แบบนี้เลยกดให้ดูเล่นๆนะ ว่าเป็นยังไงได้บ้างนะนี่แต่เวลาขับจริงจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันหน้าจอนี้ก็ถูกยกมาจากตัว Navara ด้วยเช่นกันครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ เปิดมาครับแบบนี้เลยนี่มันบอกให้เหยียบเพื่อสตาร์ทนะแต่เราจะไม่สตาร์ทนะเพราะเขาไม่อนุญาตให้ทำการสตาร์ทนะด้านขวานะครับเขาก็จะเป็นตัวที่บอกตัวความเร็วนะฮะส่วนด้านซ้ายครับมันจะเป็นตัวที่จะบอกรอบเครื่องยนต์นะฮะ แล้วก็ตรงกลางครับก็จะมีข้อมูลนู่นนี่นั่นมากมายผมไม่แน่ใจว่าผมสามารถจะเปลี่ยนดูอะไรได้บ้างนะ นี่ครับ นี่คือ Fuel Economy ฮะ เหมือนเดิมนะฮะ ก็คือตัวบอกว่าอัตราเฉลี่ยตอนนี้คือเท่าไหร่นะฮะ เปลี่ยนไปว่าทริปเนี่ยจะระยะทางเท่าไหร่แล้วนะฮะ อันนี้คือทิศทางนะที่เราจะไปนะครับ แล้วก็อันนี้ music นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวระบบความปลอดภัยนะที่เขาใส่มาให้นะครับ แล้วก็ตัว Driver Assist นะฮะ มันจะมีอะไรบ้างลองเข้าไปดูนะ นี่มี Emergency Brake นะฮะ ตัวเลนนะ มี Blind Spot นะครับ มี Parking Aid ก็คือตัวเซ็นเซอร์นั่นเองนะครับ Cross Traffic Alert ครับ ก็คือตัวเตือนเมื่อถอยหลังนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ตัวเปลี่ยนการขับขี่นะว่าเราขับรถเป็นยังไงบ้างนะ นี่ตัวเลนนะ เข้าไปดูปั๊บเนี่ยมันจะมี lane warning นะ แล้วก็ prevention หมายความว่ามันจะดึงกลับด้วยนะ แต่ว่าการดึงกลับของเขาครับ จะใช้เป็นวิธีการเบรกในส่วนของตรงข้ามกับที่รถเหยียบเส้นนะ มันก็ทำให้รถถูกดึงกลับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวพวงมาลัยของตัว Navara ครับยังเป็นแบบน้ำมันนั่นเองนะครับ เป็นตัวช่วยผ่อนแรงด้วยน้ำมันฮะยังไม่เป็นระบบไฟฟ้าครับ เลยไม่สามารถดึงกลับได้ครับ เบาะด้านหลังของตัว Nissan Navara ครับก็ยังเป็นทรงเดิมมีลายเดิมนะฮะ มีตัวที่เท้าแขนตรงนี้ครับ วางตัวแก้วน้ำได้สองใบนะครับ มีแอร์หลังให้นี่รถกระบะเขามีแอร์หลังให้นะฮะดูเอาไว้นะว่ารถกระบะเขามีแอร์หลังให้นะฮะรถเก๋งคันไหนยังไม่มีนี่ต้องจำไว้เลยนะว่ารถกระบะเขามีแอร์หลังให้แล้วนะฮะแล้วก็มีตัวช่องชาร์จนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาจะมาไว้ด้านบนด้วยนะ มีทั้ง ยู เอส บี Type C แล้วก็ Type A ให้อย่างละช่องครับ มีช่องใส่ magazine ตรงนี้ได้ฮะ แล้วก็มีมือจับด้านบนอย่างนี้ให้ด้วยฮะ นี่อุปกรณ์ที่เขามันดีอยู่แล้วเนี่ย คุณจะไปเปลี่ยนทำไมครับ นี่เลยให้ของดีแบบเดิมฉ่ำๆไปเลยฮะสำหรับระบบความปลอดภัยนะฮะของ Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ รุ่นท็อปบนสุดของ Nissan Navara ครับเขาจัดให้เต็มๆอยู่แล้วนะครับ เขาไม่เคยกักมาตั้งแต่รอบแรกแล้วครับ ลองไล่ดูครับ เยอะแยะมากมายขนาดนี้ครับ ใครจะไปจำไหวฮะ ให้พูดทุกตัวนี่คอแห้งแน่ๆเลยนะฮะสำหรับราคาค่าตัวใหม่นะฮะของตัว Nissan Navara รุ่น Model Year สองพันยี่สิบสี่ ครับ ในรุ่นย่อยที่เป็น Pro โฟร์ เอ็กซ์ คันนี้ครับ รุ่นท็อปสุดนะครับ ของตัว Nissan Navara รอบนี้แล้วนะฮะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ ก็คือเพิ่มมาจากเดิมเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ด้วยอุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวกรอง พี ดี เอฟ นะที่ใส่เข้ามานะครับ ก็เลยทำให้ราคาถูกขยับขึ้นไปนะครับ แต่ราคาถ้าเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อครับที่เป็น Pro ทู เอ็กซ์ นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ แต่ทั้งนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทุกรุ่นย่อยนะครับถูกปรับราคาทั้งหมดครับจากเรื่องของตัวกรอง พี ดี เอฟ นั่นเองนะครับ ก็ต้องเข้าใจทางค่ายนิดนึงครับ เพราะว่าตัวนี้ใส่เข้ามามันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เลยต้องทำให้ต้อง add ราคาเพิ่มขึ้นมาครับ แต่รุ่นเริ่มต้นเขาครับก็ยังอยู่ที่แค่ หกแสนห้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ และจะบอกว่านี่คือรถกระบะตัวท็อปนะครับที่ราคาถูกที่สุดในค่ายญี่ปุ่นแล้วนะฮะ ใครอยากได้แบบรถที่สมบูรณ์แบบในการใช้งานนะฮะ ก็คือเอาไปใช้งานได้ทั้งแบบชีวิตประจำวัน แล้วก็สามารถขนของได้ด้วยเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวนี้เนี่ยให้ความทนแน่นอนครับ เพราะว่าเขาถูกพิสูจน์มาหลายยุคหลายสมัยแล้วครับว่ารถ Nissan Navara เนี่ย ทนขนาดไหนครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อย่าเชื่อผมทุกอย่างครับ ถ้าคุณสนใจตัวรถรุ่นนี้จริงๆนะครับ คุณต้องไปลองพิสูจน์เองครับ ไปที่โชว์รูมของ Nissan นะครับ ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยครับ ไปลองนั่งลองจับลองสัมผัสดูครับ และที่สำคัญครับ อย่าลืมลองขับโดยเด็ดขาดและคุณจะได้รู้ครับว่ารถคันนี้มันดีจริง ๆ หรือไม่แล้วมันจะคุ้มค่าราคากับที่คุณจ่ายไปหรือเปล่าครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับของการรีวิวรอบคันของเราในรอบนี้ฮะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ด้วยนะฮะ และที่สำคัญครับ ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวรอบคันรถใหม่แบบนี้นะ การพาขับรถจริงๆฮะหรือจะเป็นสกู๊ปอื่นๆนะฮะที่เราพร้อมจะนำเสนอตลอดเวลาครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ครับ แล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยฮะ เพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นใหม่ๆมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับครั้งนี้ครับผมเอิร์ธครับผมหมดหน้าที่ลงแล้วครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ